Saññito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññā bodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto dukkhanirodho
ที่เขาทำเป็นกุศลเรื่องงานผูกพันนะ
Mutti anālayo. Idaṃ kho pana dukkhanirodhagāminī paṭipadā
มันวางไว้ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้เลย
Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko
พระที่เดินไปเมื่อกี้เนี่ย คนที่เดินไปเมื่อกี้ถอยหลังกลับมาหาหน่อย ที่จะไปที่
Sammādiṭṭhi
เดินกลับถอยหลังมาหาหน่อย
Sammāsaṅkappo
ชื่อมันเรื่องก็ได้ หลวงตาสามพี่น้อง
Sammākammanto
ถอยกลับมา
Sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe devānaṃ anubhāvaṃ. Atha kho ภวะอุทานังอุทาเนติอัญญาติวัตโพโกนทัญโยอัญญาติวัตโพโกนทัญโยติอิติอิทังอายัสสะคะโต กัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนา คัง อาโห ติ ติ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเป คะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง ตา ธรรมทาเนนะภวันตุปูจะอิสรา สัพพานะภูตาสุขิตาภวะ
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ลงมา
สัมปโยตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมา
อาหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์อาเวโรโหมิ ปราศจากเวรอาพยาปัสโสโหมิ ปราทั้งปวง อานิโกโห มิ ปราศจาก ทุกกายทุกใจ สุขีอาตานาสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนใให้พ้นจาก ขอให้ญาติทั้งหลาย มีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyā. Sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ความ
นี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวกล่าวคำถวาย Nāmarūpaṃ aniccaṃ.
Nāmarūpaṃ aniccaṃ.
Nāmarūpaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ.
Nāmarūpaṃ
Anattā.
Nāmarūpaṃ anattā.
เอาวาง วางซ้อนได้เลย วางซ้อนได้เลย
วางขวาง เอาวาง เอาวางใหม่ วางใหม่
เอาวาง วางขวาง วางขวาง
เอาพนมมือไว้นะโยม แล้วพนมมือไว้ Vata saṅkhārā uppādavayadhammino.
ธูปป่ะ
อย่า
นี่ไง มีป่ะ ถ้ามีก็ไม่ต้อง
มี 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 ขวา ย่าง
พี่ติ๋ม ไม่มีพวงมาลัยโยม
มี มี
ซ้ายย่าง
นั่นแหละ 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 ทั้งชุดเลย ไปทั้งชุดเลย
ขวาย่าง ขวาย่าง
ผ่านก็ดี คนเก็บลงไปได้แล้ว ยกเสร็จแล้ว ไอ้ดูว่าใครอยู่ใกล้ๆ
ยืน
ที่เข้าถวาย
เพนนิยมทำให้อยู่
ยืนหนอ อย่ากลับหนอ อย่ากลับหนอ อย่าเดินหนอ อย่าย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาหนอ ซ้ายย่าง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ หนอ ยืนหนอ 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 อย่าเดินหนอ อย่าเดินหนอ อยากเดินหนอ ต่อไปจะเดินหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ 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 หนอ ยกหนอ เหยียบหนอ
เดี๋ยวถวายหลวงพ่อ ใครจะร่วมมาเนี่ย
ยกหนอ
เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยเห็น ก็บอกอันนี้ถวายหลวงพ่อมาช่วยหา เนี่ย เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้ เนี่ย เมื่อกี้เห็นสะดุดทิ้งแล้วเนี่ย
ยก
ไปแล้วด้วย
หนอ เหยียบหนอ หนอ ยกหนอ
ไว้ เอาไป
เหยียบหนอ ยกหนอ
โยมมันมีผ้าอีกอะ ในตะกร้า ผ้าใหม่
ยก
ผ้าสีเทากับสีเขียวอะ แล้วน้ำอยู่นี่ น้ำอยู่ตรงโน้น โน้น
หนอ ยก
ตรงไหนอีก
หนอ เหยียบหนอ ก้าวสุดท้าย ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 อยากนั่งหนอ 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 ให้โยมเตรียมไปที่อาสนะของตัวเองนะโยม
2543 วันที่ 20
เอามาไหนพี่ ใครอยู่หลังโบสถ์มาเลย
โยม
นี่นกมันหวังแน่นนะ
ตรงจมูกท่าน
มีอะไร
การนั่งสมาธิ
มีเรื่องประหลาดใจนะครับ ตอนนี้ทุกคนไหว้พระหมดแล้ว เอาธูปที่เหลือมาให้ผม ผมนับแล้วได้เก้าดอกครับ เก้าดอก
20 คนก็ 20 ความ
ขนลุกเลยครับ
20 คน
คนเราโชคดีในขณะนี้ เก้าดอก
ก็ 20 การเลี้ยง
สาธุ สาธุ
20 คนก็ 20 นิสัย ที่เราเจอมาไม่เหมือนตัวเองคืออะไร เชื่อว่าตัวเองให้อภัยได้ อภัยทาน และจะทำให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส มีจิตใจที่ผ่องใสต่อครอบครัว อิทธิพลของความรู้สึก บางทีนะโยม โยมกลับไป โยมอย่าไปเหมือนว่า
อธิษฐาน
อธิบาย
ไม่ ไม่ ดึงให้เข้ากัน
ที่บ้านก็ปู่ย่าตา คุณย่าคุณยายเรากลับบ้านไปปฏิบัติธรรม
ให้มันอยู่ด้านข้าง
โยมยังไม่ทันได้พูดอะไร บางทีโยมแผ่บุญกุศลไป
เลื่อนได้ มันหมุนได้ ค่อยๆ ได้
บางทีลูกหลานเห็นหน้าเราก็ เรายังไม่ทันได้พูดเลย แค่แววตาภายในเราเนี่ยมันแผ่ไปถึงลูกถึงหลาน ลูกหลานก็เห็นแล้วมีความสุข ก็เป็นบุญของลูกของหลานด้วย เราก็เป็นที่รักของครอบครัว เรามีอิทธิพลนะโยมนะ ไม่ใช่ว่า
ใหญ่กว่าปีที่แล้ว ที่เราพระให้พระสุขุมไหนวาง
เอามาให้มันใช้ข้างบน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาผ้าไปซักก่อน อ่ะ ไว้ข้างล่างก็ได้นะ
ทีนี้ใช่ป่ะ
ความรู้สึก
เล่นหน่อย เอายังมุมองศาโอเค
มันหมุนไม่ได้
เออ พอแล้ว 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 หมุนได้แล้ว เออ โอเค
บางคนบางท่านเจอ ชีวิตของเราเจออะไรมา
นั่งหน้าเลยโยม นั่งหน้าเลย
อย่างที่กล่าวไปได้ฟังได้ เรื่องของการ
อันนี้เคยถูกฟัง เอ๊ะ มันเหลือเท่าไหร่ 5 ชั่วโมง เราอยากได้เซรามิน
Imāni mayaṃ bhante catupaccayāni bhattāni saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้า บิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ขอจงมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ถ้ามีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อายุ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo,
อ๋อ นุ่งอะ ปัก นุ่งปัก
มาขอ 200 บาทได้ไหม
หยอดตรงยามือก็ได้ มือดีกว่า
ผมผ้าก็ได้
แล้วถ่ายรูปด้วยกัน อย่างนี้นะ
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇā. ถือไว้นะ เดี๋ยวพระจะบังสุกุลให้ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti.
เราไม่ได้เปลี่ยนไป เราก็แค่หยุดทำในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นค่า ทำแบบที่คนอื่นเขาเคยทำกับเรา เลือกที่จะเคารพคนที่เขาเคารพเรา สนใจคนที่เขาสนใจเราจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องร้องขออะไรจากใคร เข้มแข็งเอาไว้ อย่าปล่อยให้ใครมาทำร้ายใจของเราได้ง่ายๆ